สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าดอกไม้สีฟ้านะคะ จะกลายเป็นบล็อกเพชรค่ะ
โอ้ ว้าว
ว้าว นี่ค่ะทุกคนก็คือเป็นดอกไม้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ขวัญนะคะ เดี๋ยวจะลองคราฟให้ดูนะคะทุกคน ไหนเกือบไปแล้ว
<laughs>
นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมโหเป็นบล็อกเพชร64บล็อกเลยนะคะ คือเนี่ยโหอย่างรวยดูดิดูดิดูดิ
ขี้
สุดยอดไปเลยอะไร เธอจะบอกว่าเขาอ๋อเธอคิดว่าเธอจะบอกว่าเขาขี้โกงเขาไม่ได้โกงนะเขาแค่คราฟให้น้องๆดูแค่นั้นเองโอเคค่ะซึ่งภารกิจของเรานะคะก็คือคราฟอุปกรณ์เพชรนะคะครบเซตค่ะทุกคนแล้วก็คราฟชุดเพชรครบชุดนะคะภายในเวลา15นาทีนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็ตามล่าหาบล็อกเพชรให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
ขี้อวด
โอ้โหอะไรล่ะพร้อมไหมตัวเธออะพร้อมไหม
พร้อมสิ
เขาจะโยนเพชรไว้ตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าดอกไม้นี้นะคะมันจะเกิดตามโซนค่ะก็คือเป็นโซนป่าชายเลนค่ะทุกคนซึ่งพี่ขวัญก็ได้ทำลูกศรไว้นะคะนี่ตามลูกศรไปนะคะก็จะเจอกับป่าชายเลนนั่นเองเธอจะแอบขโมยเพชรเหรอ
อะไรกันน่ะเนี่ย
ห้ามขโมยทิ้งไว้ในตัวเขาไม่มีอะไรนะ
ก็นี่ไงเอา
ก็ทิ้งไว้สิแล้วจะไปเก็บอีกทำไมเล่า มาเดี๋ยวเราจะมายืนตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะจับเวลา15นาทีแล้วนะคะพร้อมไหม
พร้อม
โอเค3 2 1เริ่มไปจ้าโอ๊ยจะตีเขาทำไมเนี่ยโหแล้วเขาก็ตีพี่พีแบบกระเด้งไปข้างหน้าอีกต่างหากว้าวโอ้โห
<laughs> <laughs> <laughs>
เส้นทางโอ้ย เดี๋ยวนะถ้าพี่พีไปถึงก่อนเขาก็ได้ก่อนนะดิเราต้องรีบตามเฮ้ยรอก่อนรอฉันด้ว้ยรอฉันด้วยไปทางนี้ยังไปทางนี้อยู่ค่ะตรงไปเรื่อยๆรอฉันด้วยเจ้าตุเตะตุเตะ
ไปแล ว
ว้ายตก
ไปแล้ว <laughs>
เฮ้ ยทำไมพี่วิ่งช้าขนาดนี้เนี่ย
เออ
เอ้ยเร็ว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 ตามมาแล้วนะตามมาแล้วนะตามมาติดติดนะ
<laughs>
ตามมาแล้วนะฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยรอก่อนไม่ได้รอก่อนไม่ได้รอถึงยังอ่ะโอ้โหยังอีกยาวไกลเลยทุกคนเราต้องรีบไปว้ายตก
<laughs> ว้าย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยน้ำทำให้เราเสียเวลาในการเดินแต่ว่าตอนนี้เราหิวเราต้องกินก่อนเดี๋ยวไม่วิ่งไม่ได้เฮ้ยไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งไปไวจังอะเฮ้ยเขาวิ่งไปไวเกิน
<laughs> ไปแล้ว <laughs>
รอผมด้วยคุณพี่ครับรอผมด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไปไหนแล้วเนี่ยทุกคนมองเขาไม่เห็นแล้วอะ เฮ้ย
ลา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 
เฮ้ยเฮ้ย
ลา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 
เฮ้ยเขาไปไหนแล้ว
ลา ลาลาลาเฮ้ยติด
<laughs> ไปแล้วไปแล้วตามมาอยู่นะตามมาอยู่นะเฮ้ยถึงแล้วนี่นี่แหละทุกคนคือป่าโซนนี้ต้องตามหาเอาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่แถวไหนเฮ้ย
ไหนอะ เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะก็รู้แล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่เขาไม่รู้ก็เขาไม่ได้เสกไว้ซะหน่อยเฮ้ยเหมือนว่าเขาจะเจอใช่ปะน่ะฟ้า เอ้ยไม่ใช่นั่นมันน้ำนี่นะ
เฮ้ยเขาเจอแล้ว
เฮ้ยเขาเจอแล้วเหรออ๋อเขายังไม่เจอเลย
<laughs> ไปแล้
โอ๊ยทำไมแถวนี้ไม่มีเลยอ่ะ
ว ไปแล้วว้า
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหไม่น่าจะทันโอเคแน่ๆเลยค่ะทุกคนเราต้องไปหาที่ใหม่เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นด้านขวาพี่เฮ้ย
ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มีเปล่า เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีต้รงนี้มี
วู้ฮู
โอเคโอเคขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เก็บไปได้เยอะที่สุดเราจะชนะบอกเลยเราจะต้องหามาให้ได้เยอะที่สุด ว้าวว้าวมีอีกตรงนี้มีอีกตรงนี้
เขาได้แค่นี้เองอะ เฮ้ยเขาเห็นพอดีเคมันไปแล้วอะ
มีอีกตรงนี้ มีอีกตรงนี้หวายเก็บหมดแล้วจ้ะเขาเห็นด้านขวาตรงนี้มีอีกตามเขามาสิถ้าอยากเจอเขาเห็นด้านขวาตรงนี้มันมีอีกเป็นหย่อมๆเลยอะหย่อมใหญ่มากอะตอนนี้หรือเปล่า
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วข้างบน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 ไว้พี่พีตามมาติดๆแล้วทุกคนเราต้องรีบแย่งรีบแย่งเราต้องรีบแย่งโอ้โหเอ้ยมีแค่3อันเองเหรอแย่งให้หมดแย่งให้หมด <laughs> เฮ้ยหูเธอข้างหน้าโคตรเยอะโอ้ โอ้ข้างหน้าเยอะมากโอ้โห ขอก่อนเลยจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันทุบไวจังวะ เอาก่อนแล้ว โอ้ยไม่เข้าตัวเขาด้วยอุ้ยโอ้ยยังมีข้างหน้าอีกโอ้โหยอมมาเลยโอ้โห ขอเยอะที่สุด อ๋อเจ็บนะอย่าตีเขา โอ้ยอย่าตีเขาเฮ้ยมันมีอีกไหมอ่ะเราต้องหาอีกเราต้องหาเพิ่ม
เออ ไม่เกี่ยว เราตีได้เรามีการตีกันได้อย่ามา
เราต้องหาเพิ่มเฮ้ยมีการตีกันได้ได้ไงเนี่ย
แล้วตรงนั้นน่ะนี่คือใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องหาเอาเองเพราะว่าตอนเนี้ยโอ้โหมันไม่มีแล้วมันเป็นน้ำหมดเลยตรงเนี้ย
ฝั่งนี้คือใช่ไหม
ว้าย ฝั่งนี้เหรอก็ใช่อยู่นี่ใช่อยู่นะใช่อยู่นะอาจจะมีก็ได้เอ๊ะอันนั้นฟ้าแต่ไม่น่าจะใช่โอ้ทำไมมัน
เออ
โอ้โหทุกคนเดินบนน้ำช้ามาก เราควรว่ายน้ำ โอเคได้มากี่ดอกอะ
11เฮ้ย
เฮ้ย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 ตรงนู้นตรงนู้นพี่เห็นตรงนู้นพี่เห็นตรงนู้นพี่เห็นตรงนู้นเยอะมากทุกคนทุกคนมันจะต้องเป็นของเรามันจะต้องเป็นของเรามันจะต้องเป็นของเรา มันจะต้องเป็นของเรามันจะต้องเป็น มันต้องเป็นของเขาดิโห
มีไหมเนี่ย
หมดยังอ่ะไม่รู้ดิไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่ว่าเขาว่าเดี๋ยวเราคราฟกันก่อนดีกว่านะทุกคนตอนนี้ผ่านไป10นาทีเอ้ยผ่านไปประมาณ5นาทีกว่าๆแล้วนะคะ
หมดแล้วเหรอ โอเค5 นาทีหาดีกว่า
ใช
<laughs> ไม่รอหรอก
่เฮ้ยจะหาหรอไม่รู้แหละ
ฝั่งหนูคือไม่ใช่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นป่าแบบไหนคือไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นป่าชายเลนเท่านั้นถึงจะมี
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าเจออีกแล้วอ่ะ
เห็นแล้ วมันแอบอยู่เกาะที่เรา
ไม่นะเราอาจจะแพ้เขาก็ได้
ผ่านมาว้าว
จริงเหรอ
ว่ายน้ำต่ำเต็มเลย
เจอกี่ดอกอ่ะเจอกี่ดอกอ่ะ
<laughs> เธอมีกี่ดอกเราบอก
เขามีแค่ 30เอง
เธอไป โอ้โห
<laughs> เขามีแค่30ดอกเองเอ้ามันหมดโซนแล้วอ่ะเธอมันจะมีอีกเหรอ
ก็เจออะครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอเคเขายังเจออยู่อ่ะมีอีกไหมอ่ะ
ไปดีกว่า ว้าวดำดำต่อมเต็ม <chuckles>
มีอีกไหมขอหน่อยขอหน่อยมีอีกไหม
ไม่เจอดอกเดียวเอง
เฮ้ยจริงเหรอเจอแค่ดอกเดียวจริงๆเหรอเราเสียเวลาไหมเนี่ยทุกคนมาครับเฮ้ย เร็ว
หรือฉันมีได้ 30คนแหละเขาไม่ยังไม่ถึงเธอเลย
เออ มันก็ไม่แน่อ่ะเผื่อเธอเจออย่างเงี้ยเนี่ยตอนที่เขาไม่ได้หาแล้วเธอเจออย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะต้องพายเรือไป หาเพิ่ม เอ้ยมีอีกไหมเนี่ยแถวนี้กด F5 ดูเฮ้ยแถวนี้เหมือนว่าจะยังไม่ได้มาหรือเปล่าโซนตรงนี้
เธอพายเรือเหรอ
แต่แล้วเขาคาบเรือมาน่ะฮ่าเฮ้ยนั่นไงเขาเจอแล้วดอกสีฟ้าเห็นตนาเด่นมาแต่ไกล
โอ้ยขี้โกง
ขี้โกงอะไรล่ะ <laughs> โอ๊ยอะไรเนี่ยเจอแค่ดอกเดียวเฮ้ยแต่ไม่ใช่ดอกเดียวค่ะทุกคนมันยังมีกลุ่มก้อนอีกตรงนี้ อีก5ดอกว้าวว้าวเก็บให้หมดเก็บให้หมด <laughs> เฮ้ยยังมีอีกอะตรงเนี้ย
โกงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยก็เขาพายเรือโอ้โหตรงนี้เยอะมากโอเค มาหาเขาสิเห็นเขาไม่แดงๆฝั่งเนี้ย
ขี้โกง
โอเคเขาเห็นเธออยู่มาหาเขาสิ
อ่ะทำไม ไม่เอามา
นี่มาหาเขาเขาเจอ 1กองเยอะมากตอนนี้
น้อยใจ
ขอตัดไม้ก่อน
น้อยใจแล้ว
น้อยใจ น้อยใจแล้วด้วย
ใจ
น้อยใจแล้วคืออะไรเนี่ยเขาให้เธออ่ะเขาให้เธอ5ดอกเธอมาเก็บนะตรงเนี้ย
ไม่เอาหรอก
เอ้ย
เดี๋ยวทันเขาหาว่าพี่พีกูไปดีกว่าไหม
ไม่เอาจริงเหรอ <laughs> คือแบบตรงนี้เยอะมากทุกคนเราจะยืนคราฟตรงนี้แหละทุกคนมาจะทุกคนดูเพชรโอ้โห
ไป
เต็มตัวเพชรเต็มตัวบอกเลย
ตามเซตตามเซตด้วย
โอเคค่ะเหลือเวลาอีกประมาณ7นาทีกว่าๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขวัญจะเริ่มคราฟอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนเราจะคราฟกล่องและเราจะปักหลักอยู่ที่นี่นะเพราะว่ามันเยอะมากเลยอะที่ไม่มีที่เก็บเพชรแล้วอะคือแบบเพชรมัน <tsk> เยอะเกินอะ โหทุกคนเพชรมันเยอะเกินไป อู้ อย่างรวย อย่างรวยอะทุกคน
ผมก็เจอ
เฮ้ยเขาเจอเพิ่มอีกเหรอ ได้งั้นตรงนี้เคาะไปเลย
เจอเป็นดง
ตรงนี้เคาะไปเลย อยู่ที่ว่าของใครจะเจอดอกไม้เยอะกว่ากันแล้วทุกคน มา เดี๋ยวเราจะเริ่มคราฟของเลยแล้วกันนะคะ
ต้องคราฟอะไรมั่งนะ
คราฟอุปกรณ์ทั้งหมดใช่ค่ะ
อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ชุด ดาบไหมดาบด้วยไหม
ใช่ๆทั้งหมดเลย
ดาบด้วยเหรอ
ดาบด้วย ดาบที่ขุดนู่นนี่คราฟให้หมดเลย อุ๊ย
อ่ะโอเค
เราลืม เราเอาเป็นบล็อกไปคราฟได้ไงเนี่ย โอ้ย พอดีว่ารวยเกินอ่ะทุกคน ชุดเกราะด้วยนะ
เออเอาเลยเหลือกี่นาทีบอกด้วยนะ
ตอนนี้หรอ ตอนนี้เหลืออีก 6 นาทีกว่าๆค่ะ
หกกว่า
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราคราฟชุดเกราะก่อนแล้วกันทุกคน จะได้มีชุดเกราะเพชรใส่แบบ เฮ้ย <laughs> มาแกล้งทำไมเนี่ย
<laughs>
แย่มาก จะไปหาอีกดีไหมนะ จะเจอหรือเปล่า เฮ้ย โอเคครับเสร็จยัง
ต้องหาหรอก
โอเคครับ ไม่เสร็จทันเวลา 15 นาทีนี่คือเธอไม่ได้นะ เธอแพ้เขาเลยนะ
กี่นาที
เหลืออีก 5 นาที
เหรอ
ใช่ ประมาณ 5 นาที เฮ้ย พี่ว่าเดี๋ยวพี่คราฟเรือลองพายดูแล้วกันทุกคน เผื่อว่าจะเจออีก เผื่อโอเคเขาจะดูแบบว่าไม่ทั่วถึง รีบคราฟของนะจ๊ะ ไม่คราฟเดี๋ยวไม่ทันนะจ๊ะ
มีขวานมีพลั่วมีอะไรอีกอะมีจอบเหรอ
ไปแล้ว มีจอบ ที่ขุดดิน ที่ขุดหิน อุ้ยมี1ดอก <laughs> โอ้โห มาแอบอยู่ตรงนี้เหรอ 1ดอกก็ได้เท่ากับ 64 บล็อกอะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก ชิวๆ โอ้โห โอ้ยเธอมันใหญ่อยู่นะ ทำไมเธอไม่พายเรือมาดูแถวเนี้ย
แถวไหน
เนี่ยเขาพายมาด้านขวาเขาเจออีกแล้ว
<coughs>
โอ้มีเป็นดงเลย <laughs> เธอไม่ได้พายมาดูด้านขวา มันพายเรือคือแบบไปได้ยาวๆเลยอะ ไว้ทุกคนเหลือเวลาอีก3กว่าๆเฮ้ยยังมีเวลามาหานะ พายเรือมาด้านขวา เจออีกเพียบเลยลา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 โอ้โหทุกคนดูก่อนนั้นดิ นั่นคือเพชรมหาศาล
ตรงไหนวะ
โอ้มัน ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะเขายังไม่ขุดแล้วกันเขารอเธอ
ไม่ไปเรายอมแพ้ถ้าเราแพ้ก็คือแพ้
เฮ้ย เขายอมแพ้ว่ะทุกคน งั้นได้เลย ถ้าเขายอมแพ้ คือแบบ ทุกคนนี่คือเพชรทั้งนั้น แล้วมันเกิดอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูดิ เต็มเลยอ่ะ
แล้วดอก ใบบัวมันยังจะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ใบบัวมันก็เยอะ เป็นเรื่องปกติแหละ มันอยู่ในโซนป่า เฮ้ยเราเก็บไปก่อนแล้วกันมา โหคือแบบเยอะมาก
เคนเขาไปตรงไหนวะเขาโกงแล้วแหละจริง
ด้านขวาไง
ว่าไหน
หันหน้าเข้าหากล่องเขาแล้วก็มาด้านขวาน่ะ ได้เกาะเมื่อกี้ไปคือแบบคุ้มมากทุกคน แต่ก่อน <laughs> เฮ้ยนั่นไงในเกาะนี้ก็ยังมีอีกเธออะเช็คไม่ทั่วเองอะ
ตัวนี้ไม่ได้พายมานี่
เออเนี่ยตรงนี้เขาเจอประมาณ2หย่อมมาดอกไม้อะเฮ้ยทุกคนเยอะมากอะ
เขาเห็นเธอละ <chuckles>
เนี่ยตรงนี้3หย่อมเลยอะ มานี่มานี่ quickly
ไม่เอาฉัน
เหลือเวลาอีก 1 นาทีกว่าๆ
เธอเจอก่อนเหรอไม่เอาหรอก
<laughs> ดูดิเขามาพายมาตรงนี้คือแบบเจอทั้งหมด3หย่อมอะทุกคนคือเยอะมาก เอาเลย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 เขาพอแล้วเพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วแหละ มันน่าจะยังมีอีกอะทุกคนแต่ว่า พี่เชื่อว่าแค่นี้พี่ก็ได้ชนะพี่พีแล้วแหละ
ว้าวเจอแล
แล้วประเด็นคือก้ล่องเราอยู่ไหนประเด็นคือกล่องเราอยู่ไหน
ว
อุ๊ยเวลาหมดค่ะ หยุดการหาทุกอย่างค่ะเฮ้ยเฮ้ย ลุ้นนะทุกคนแอบลุ้นเขาอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ ยังอุ้ยใส่เติมมาแล้วเติมมาแล้วเติมมาแล้วเฮ้ยเติมมาอีกแล้วเติมมาอีกแล้วไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
เธออย่าเก็บนะ ทำไมมันหล่นมาใจตัว พูดเต็ม
อุ้ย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 
ให้วางกล่องฝั่งนี้หน่อยดิ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอถามจริง
<chuckles>
ยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่พีจะชนะ
เต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ย
<chuckles>
ทุกคนแล้วพี่มีแค่กล่องกับแค่ครึ่งกล่องเนี้ยเรามาดูของเขา เธอก็ชนะเขาอะดิอะไรครับเนี่ยตอนแรกก็เห็นเหมือนแบบเธอไม่เจออะเดี๋ยวเขาก็ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวค่ะไป
<laughs> ไหนไว้ ไว้ก่อนให้หน่อย ไว้ก่อน
<laughs> ยังไงเขาก็แพ้แล้วแหละดูดิ
จะมีสองแถวกว่าๆเขามีสี่แถว
ใช่เดี๋ยวเธอมีตั้ง4แถวอะไรกันครับเนี่ยผมแพ้ได้ไงอะ
<chuckles>
โอ้ยเขาไปตีแบบตีตื้นตอนสุดท้ายที่เขาไปเจอเป็นดงของเขาเองอะทุกคนโอ้
ว้าวแบบว้าวจริงอ่ะแบบประมาณกองหนึ่งอ่ะดอกไม้อ่ะ
ย แพ้เฉยอะคือตอนแรกพี่ก็ว่าของพี่คือแบบเยอะแล้วนะไม่เขาไม่น่าจะหาเจอได้เยอะเท่าพี่อะ
<chuckles> <laughs>
มันไม่ใช่อะโห
เป็นไงบอกแล้วว่าไม่สนใจหรอกเราไม่โกงหรอก
กลายเป็นว่า สุดท้ายเราแพ้เฉย เฮ้อเราแพ้เฉยว้า แพ้แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เราไม่แย่งของเธอหรอก
เพชรเยอะเพชรเยอะ โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย